มาแปร สีแดงของเลี่ยน สีเขียวของแปรนะจ๊ะ รู้ยังจ๊ะมาเลยจ้ะ
มาใครจะได้เล่นก่อน เออเอาเล่น โอ้ ขอบคุณค่ะ อะขอบคุณค่ะ เจ้าดีใจยังอะข่อยได้ค่ะ อะข่อยได้ค่ะแต้ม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 
ต่อให้ซื้อดอกน้อยยายเหรียญ
โอ้
โอ้
ว้าวสีแดงของฉันสีแดงของฉันอันใดคือเก่าอันใดคือเก่าดึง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 
มาค่ะยายแปร
ดึงอุ้ย อุ้ย อุ้ย
โอ้ เขียว
ว้ายขอบคุณนะคะแปรขาขอบคุณนะคะแปรขาเธอทำให้ฉันละขอบคุณหลายๆเดวเดวเดวตึงตึง
เออเบิ่งได้ล่ะเหลี่ยม
มาจ้ะ
อุ้ย
นุ่มนวลชวนฝัน
บับ
โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ย
โอ้
ว้าวเดวเดวได้ของเจ้าของพอดีสีแดงอีกแล้วได้ได้ได้เอาได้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 
มาเลยจ้า
ไปเบเธอ
เออ
ได้ของ
จักเทือเนี่ยเขาได้ไปสามไปสี่แล้วเขาย่อยเย้ยอยู่หันนี่มาเล่นอยู่นี่
ได้ ไปได้ได้แล้วเอาได้ได้อีกแล้ว ได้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 จอยได้ใจได้ตึงตึงตึง
มาจ้ะ
ได้จอยได้จอยได้จอยคือกันได้จอยคือกันได้จอยได้จอย
ไม่ใช่นี่ว่าเสียงแห้ง
ได้ได้แม่
โอ้ยบ่ได้ได้อีหลีบ่ได้จักอันแต้มแต้มแต้ม
ไป ได้ได้ได้ ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วดีใจดีใจดีใจ ตึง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 
โอ้
ตึงเอาตึงตึงตึง
บ่ได้จอย
ว้าว
ได้จอยได้จอยบ่ได้โยนก็ได้ได้จอยได้จอยบ่ได้โยนก็ได้ ว้ายได้จอย
มาจ้ะยายแปร
ว้าย
ได้แล้วได้แล้ว
ได้จอยได้จอยบ่ได้โยนก็ได้
ขอบคุณนะแม่ขอบคุณหลายๆที่ย้อนใส่ให้เรียนอ่ะตึงตึงตึงเอาได้ได้ได้
มาจ้ะ
ได้เอาได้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 เฉย
โยนจังไดกับเขาเนาะ
โอ้ยสิละนะเขาดวงเนาะเห็นได้ก็ได้ดวง
เล็งด้วยนะของตัวเองเหลือตรงไหนนะคะ
บับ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 
โอ้
ตั้งได้
เอาได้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 คือเก่าเลยได้ได้เก่า ได้ได้ได้เอาได้ได้ได้ ได้ได้อีกแล้ว
ได้ได้ได้คือกันได้ได้คือกันบ่แม่นได้แต่เจ้าได้คือกัน อุ้ยนั่น
เฮ้ยอย่าไม่ได้
ได้ของข่อยนั่นแล้วอยู่หั่น
โอ้ยลูกงูข่อยเนี่ยกับใครเนาะดึงดึงดึง
เอา โอ้
อุ้ย เข้า ว้ายขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆบ่ได้ย้อนก็ได้คือเก่าบ่ได้ย้อนเองซ้ำแม่โอ้ดีไฮขอบคุณหลายๆ
โอ้ยายเลี่ยเหลือ3 แก้วเอง ยายแปรเหลือเยอะอยู่นะ
อุ้ย ปั๊บ
โอ้
โอเคได้จ้ะ
ได้อีหลี
เอา ไปแม่ โอ
อ้าว
้
โอ้
ว้าวคือเฮ็ดเป็น
คือเฮ็ดได้
ก็ยังไข่แน่ก็ได้อยู่ดอก
โอ้มือแม่นอีหลี
บ่แม่นเท่าเจ้าดอก
แม่นอีหลี
นั่น
แม่นแม่นอีหลีแม่นแม่นอีหลีได้คือเก่าเชยอะได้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 อีหลีจ้าจ้าจ้า
แม่นอีหลีว่าให้ผู้ใด
ว่าเจ้าของจ้าได้อีหลีย้อนได้อีหลีเขาจ้อย เขาจ้อย
สูสีอยู่นะ
เขาดู
ยายแปรตามให้ทานจ้ะ
ไป นี่เหยียบซะแม่นเหยียบซะแม่นนั่นนี่เนาะ ว้าวโอ้ยออกออกออกซ้ำซ้ำ
เด่นว่าเฮ็ดหยัง
ปั๊บ ไปเขาทักดีก็ได้
ยายเลี่ยเหลือ2 แก้วนะคะ
ปั๊บบ้าได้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 เสยโอ้ได้ได้เสยวันนี้แหม ย้อนจากไหนจังได้เหลือแก้วเดียวจ้า
เธอยังแก้วเดียวตีเลียน
เล็งเลยนะคะ
ยายมันเป็นโรคของข่อยเด้อข่อยบ่ยอมได้เลียน
บ่ได้ซ้ำเด้อบ่ได้ซ้ำเด้อแปะเอ้ย
มันโดดออก
อุ้ยเขา
ว้าว
ว้า ยเขาของแปะ
บ่โยนกะได้บ่โยนกะได้หาเอาของเขาบ่โยนกะได้
มาสลับกันจ้า ของยายแปรอยู่ทางนี้ยายเลี่ยนไปทางนั้น
จ้า
เจ้าจะคือสิให้ไรเลียนข่อยใจสิขาดน้ำเจ้า ไป
หอยโพด อุ้ย
บึ๊บ บับ เบ๊บ
มีสูแนวเถอะเนาะบ่
บับ
ปั๊บ
แป๊บ
แป๊บ
ปั๊บแป๊บ
ว้าวบ่โยนกะได้บ่โยนกะได้
ฮะ มาจะใส่ <laughs> เอาถ้าได้ลูกฟูกตี มีถ้าได้ลูกฟูกได้เนี่ยนะ
เจ้าของเป็นผู้โยนเหรอ
หาวางฉันติเธอโอ้ยอย่าย้อนให้เธอตี
เดี๋ยวยายเลียนต้องโยนสองอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่ายายแปรโยนมาแล้ว
อีกครั้งหนึ่งเลียน
เขาได้ดู เขาดูลูกโอ้ยดอดองดอแดง ดองแดงดองแดงอยู่เว้ย
อย่าไปเข้าของข่อยเด้อ
ปั๊บ
บึ๊บ
ปั๊บ
อีกลูกเดียว1-3ยายเลี่ยนมีโอกาสอยู่1-3
เข้าได้ลูก
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิโดดมาหาข่อยอีกแล้ว
อุ้ยอีกนิดเดียว
ว้าว
ไหนก็ได้จังใดก็ได้
ได้จังใดก็ได้จังใดก็ได้ได้ได้อีหลี
ไปไป
สนะอีหลีได้อีกแล้วเปียจ๋าฉันสุดท้ายแล้ว
โอเค
จะได้ละแล้วสนะแล้วจ้า
จังใดก็ได้จังใดก็ได้แต่เอาให้ได้
ก็ได้ จังใดก็ได้เพราะว่าผล โอ้เอาให้ได้เนาะใบพันกับหา
ยายเรียนครั้งที่หนึ่งมาเลยจ้ะ
ไปเอาให้ได
ไป้ ได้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 
เกมช่างมันแต่เงินของเราแต่เงินของเราเลี้ยนเลี้ยน
ได้ได้ได้ต้องได้ต้องได้ ต้องได้ต้องได้ได้20
เลี้ยนเจ้า
บาท20 บาทโอ้ยเนาะยังหมุนมาหาอยู่บางหันว่ามันตกใบพันดิเธอ
มายายแปรครั้งเดียวจอดจ้ะ
เป็นน้ำกรรมการห้อง
เอาให้ได้เด้อ เอาให้ได้
แล้ว
มา
จังใดกะสิได้แบ่งพันล่ะ
ได้บ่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 เธอ
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้เลยเนาะ
ยายเรียกครั้งสุดท้ายจ้ะมาเอาให้ได้
เจอให้ได้เด้อเอาบ่ได้เด้อได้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 
รางวัลใหญ่ยังเยอะ
500 500 500 500 500 500